สวัสดีตอนแลงๆครับ มาตามติดชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้เมื่อคืนนี่ปรากฏการณ์อีหลีเนาะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปกรุงเทพรอบนี้ คนล้นสังกะสีเลยครับ ข้างนอกเต็มเลย แต่ช่วงแสดงอยู่ภาคอีสานเฮา ทุกจังหวัดคนเต็ม คนล้น คนหลายอีหลีครับ ยิ่งเข้ากรุงเทพผมว่า ยิ่งคูณสองสองเท่าล่ะครับ คนยิ่งหลายครับครับ เมื่อคืนโอ้หลายอีหลีครับ กับเมื่อวานก็ เบิ่งภาพคลิปน้องไปอัดรายการหม่ำโชว์โอ้สุดยอดอีหลีครับ ดีใจกับน้องนะครับเนาะที่มาถึงในจุดนี้ เป็นนักร้อง สาวหมอลำผมมาติดอันดับหนึ่งของเมืองไทยแหละครับ ทีวีแทบทุกช่องของประเทศไทย จองคิวน้อง เรียงแถวจองคิวน้องอย่าให้น้องไปออกรายการ เมื่อวานนี่ก็ไปออกรายการอยู่ ช่อง Workpoint โอ้ มื้อใดน้อสิได้ออกอากาศอยากเบิ่งนะครับเนาะ สุดยอดอีหลี พ่อลูกคู่นี้ แรงสไลด์ จริงๆครับ อุ๋งอิ๋งแรงสไลด์อีหลี เมื่อคืนนี่ขนาดน้องบ่สบายเนาะ คอแห้งบ่มีเสียงร้อง น้องก็สุดยอดอีหลีเนาะน่ารักกับ Fc แฟนคลับอยู่หน้าเวที ทั้งๆที่น้องบ่สบาย ก็ขอให้น้อง ดูแลสุขภาพตัวเองล่ะพักผ่อนหลายๆ นอนหลายๆ เพราะว่ามัน เฮาขายเสียงเนาะครับเนาะ ทุกคนที่เข้าไปก็อยากได้ ได้ยินเสียงของน้องสมบูรณ์แบบเนาะก็คือว่าแหละครับน้องรับงานอยู่ตลอดเข้าใจเนาะ Fc ทุกคนก็เข้าใจน้องแล้วเนาะครับ บ่ว่ายามกลางเว็นก็บ่ อัดรายการนั้นรายการนี้แทบจะบ่มีเวลานอน อายุน้อยๆโอ้โห สุดยอดอีหลีครับ พักผ่อนหน่อยก็ขอให้น้องดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆล่ะครับ มื้อแลงนี่ผมว่าคนคือสิหลายครับ หลายกว่าคือเมื่อคืนอีกล่ะครับ ผมการันตีได้เลย เพราะว่า วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ หลายบริษัทก็หยุดงานเนาะ ผมว่ามื้อแลงล่ะครับ ยิ่งหลายกว่าเมื่อคืนอีก แต่ ดีใจนำน้องเนี่ยเห็นแล้วก็มีความสุขที่เด็กน้อยตาดำๆ ร้องเพลงตลาดนัด ทุกวันนี้โอ้ โทรทัศน์ทุกช่องของประเทศไทย จองคิว เพื่ออยากให้น้องไปออกรายการ สุดยอดอีหลีครับ ดีใจนำน้อง ก็ขอให้น้องดูแลสุขภาพดีๆแหละครับ นอนหลายๆพักผ่อนเยอะๆเพื่อจะมีแรงในการทำงาน มีแรงใน การร้องเพลง ทุกคนก็ รอชมผลงานของน้อง หน้าเวที มื้ออื่นมื้อฮื้อกะ ซิงเกิลใหม่ของพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งออกเนาะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแหละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครองใจ แฟนเพลงทั่วประเทศล่ะครับผมว่าณชั่วโมงบินณเวลานี้ การันตีด้วยผู้คนที่เขามาเบิ่งเนาะ ไปแสดงวิกใดหม่องใดหม่องใดคนเต็มหมด ผมว่าคืนนี้ล่ะคนยังที่เต็มคักครับ ที่บ่มีบ่อนอยู่พุ่นล่ะ คนจัดงาน น่าไปจัดบ่อน ที่กว้างๆนะครับเนาะจะบรรจุคนได้หลายคือว่านะครับเนาะกรุงเทพมันสถานที่มันก็ แต่ละหม้องมันก็หายากนะครับเนาะ แต่ก็สุดยอดอีหลีครับเมื่อคืนเอ้ยล้นสังกะสีล้นฮอดนี่ ปรากฏการณ์ หมอลำ ภาคอีสาน เขาไปแสดงในกรุงเทพครับผมว่ามัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละอันดับหนึ่งของเมืองไทย ในการ แฟนคลับประชาชนตอบรับ เข้าไปกรุงเทพยามใดคนล้นสังกะสียามนั้น เพราะคุณภาพนะครับคุณภาพ ล้วนๆเลยครับคุณภาพความสามารถเสียงร้อง ที่ทำให้ เอฟ ซี ทุกคน รัก และ เอฟ ซี ทุกคนอยากเข้าไปเบิ่ง เพราะมีผลงาน เพลงที่ม่วนๆบุคลากรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สุดยอดทุกคนนะครับพระเอกนางเอกหมอลำ ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ อีกมือสองมือกะ กดไลค์กดแชร์เพลงใหม่ของบอสโจ จบแบบบ่เท่ มือหนึ่งก็ขอให้ได้ สองล้านวิวเด้อ ช่วยๆกันล่ะครับอยากเห็นผลงานดีๆมีคุณภาพก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และขอให้อีหลาน้อยนี่ก็ขอให้ดูแลสุขภาพดีๆเด้อดูแลสุขภาพดีๆ เพื่อจะมี ร่างกายแข็งแรงจะได้แสดงหน้าเวทีแบบเต็มร้อย ก็อยากให้น้อง ดูแลสุขภาพครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งแรงสไลด์จริงๆครับ ในกทมหรืออีสานบ้านเฮาสุดยอดอีหลีครับ